เฮ้ยกดในห้องได้กดในห้องได้กดเลย
เสียเปรียบนะอยู่
ฟังกดเลย
อยู่ฝั่งนู้นน่ะได้เปรียบมันไม่ต้องกระโดดเสียมานา
แคปจอแคปจอ
แคปจอไม่ทัน
มันไม่แบบ
ไม่รู้
ไม่มีใคร เสียเปรียบได้เปรียบหรอกอยู่ที่ SP อุ้ยทำไมรถวิ่ง380วะเนี่ย
นี่ตกพี่โจ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่ยังโกงอ่ะ นี่เอฟวันไม่ได้เรื่องแล้ว
เฮ้ยจะโจจะโจจะโจไปเลยไปเลย
วิ่งได้แค่413เองอะบอก
ผมวิ่ง380เอง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าวิ่ง quest กูกระโดดใหญ่เลยเมื่อกี้
โอ้ยขอบคุณครับใครเป่าเก่งมาก
โอ้ยใครชนท้ายวะเนี่ย
ไปพี่ไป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 
เฮ้ยใครวิ่งของสกายวะ
สีเหลืองแนนนำ
โอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
สีเหลือง เหลืองหายไปเฮ้ยสีเองสีเอง
ประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้
เหลืองหมด
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
ท่านจะชนผม
โอ้ยโอ้ย
เยอะชนปั๊ม กินความ
สุดท้ายใครอ่ะสุดท้ายดูก่อนใคร
แข่งกัน
ไปจับเลยว่ะ
นี่จะโจอยู่ที่เท่าไหร่นะ
เฮ้ยที่สี่ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเลยที่สี่ผม
รถแรงรถแรงเถอะสนามเนี้ย
ห่วยเอ้ยลืมบัฟกูว่าแล้วทำไมรถไม่วิ่ง
ไปลุยตลาด
โอ้โหเยอะติด
เฮ้ย
ขนาดเลย ก็มาโค้งหลายแท้
ได้แน่เลยด่านเนี้ยจบแล้วไปได้อยู่ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่จบยังไม่จบ
เฮียว่าแล้วลืมบัฟ ว่าทำไมรถวิ่งช้าวะ
เจอเข้าซอยผิด
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจะไปทันเขายังไงวะเนี่ยชนตอหม้ออีก
ขับชนตอหม้อจะ อุ้ย
ชนกล่องอะไรไม่ชนตอหม้อชนกล่องอะไร
กระจายเลยเนี่ยกู
ว่าชนตู้คอนเทนเนอร์
ไปแล้ว เรา
อย่ามาอีกนะด่านเนี้ยแพ้แน่นอนอ่ะ
โอ้โหเฮียเอ้า
เอ้ยเหี้ย
แน่เลย
แพ้แล้วด่าน
ด่านหาแล้วเนี่ย
สวยใครเลิกดาน
เออโอ้โหไอ้นี่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
ด่านอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเยี่ยมนาหมด
อุ้ยด่านเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครเออสวยใครฉีดตูดผมครับ
มีแต่คนร้อง
โอ้ยเออ
เมื่อใครเลือกด่านหนูเนาะ
2 คะแนนเอ้ยนับ
เฮ้ยนำได้ไงวะน่ะ ยอมเลย โอ้ที่สองปากกา
เฮ้ยนำ
เฮ้ยกลับมานำเว้ยเอ้ยน้ำ
เฮ้ยสวยสวยสวย
แพ้เฉย
เหี้ย
มาครับ2-1แล้วไป2-0
หนึ่งเท่าไม่ใช่เหรอ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่า
นะหนึ่งเท่านะ
จะโจเป็นอะไรอ่ะจะโจเป็นอะไร
แม่งไม่เข้า
เอ้า
ในเวลาแข่งรถตัวเองอย่างเงี้ย ไม่ได้รถตัวเองนี่รถคนอื่นเหมือนกัน
ลบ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 เป็นลบไปแรงลบไปลบไปลบไป
โอ้พี่ยังอยู่สุดท้ายเลยเมื่อกี้
โอ้ใครชนวะน่าโอ้โหกูยังชอบเลย
ประธานห้างเอาหน่อยดิ โอ้ตายตายตายแฟนซีโออย่างนี้ตายดิ
ใครเบียดผมว่าโอ้พี่โจ้
ฝั่งไหนเนี่ย
กูนี่แหละ
ยอมแล้วยอมพี่
อยู่ฝั่งประธานนั่นแหละ
ใช่เหรอ
เออไม่เอาเลยอะประธาน
อย่าเบียดกันเอง
ไปน้ำอยู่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 
เจ้าเอ็มไหมเนี่ยสรุปอะ
เอาครับเอาครับ
โอ้โหกูมีตาเบิร์ดอยู่ด้วยกูละปวดหัว
เฮ้ยผมที่สองนะเมื่อกี้นะดูด้วยนะ
โอ้ผมชนให้เท่านั้นแหละ
โอเค เราต้องสามัคคีกันดิ
เฮ้ยดันดันดันไอ้ปอมออกไปดิ
ขวางโลกว่ะ
ดันไอ้ปอมออกไปดิ ตะบีตะบีเอาไอ้ปอมออกไปก่อนสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วถ้าเราสองคนติดกันขึ้นไปอ่ะมันได้อยู่ ไอ้ปอมหมดแล้วหมดแล้วไอ้พีหมดแล้ว
ประธานกระแทกประตูหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
โอ้โห2-1 2-1 2-1
เดี๋ยวเราได้ใช่ไหม
ไหนก็หมดเลยเพื่อนๆสีฟ้า
2-1 2-1
เปิดก่อนได้ปูด คน
เห็นไหมใช่ไหมจิ๋มติดเหมือนกันเลย
กูจะรู้อ่ะกันเลยเนี่ย
ตัวตีทำไมเนี่ย เฮ้ยเราขวา
ทำไมมันเข้าลูกขวาทั้งหมดเลยแล้ว
ขวาขวาขวาเลยอ้าว
ขอบใจนะ
โอ้โห
อุ้ย ผมจนพี่เหรอ ใช่เหรอ
ตายห่าแล้ว
ผมแม่งอยู่ที่14เลยท้ายภาระเท่านั้น
โอ้ยใคร
โอ้โห
อะไร
อุ้ยเอ้า
โอ้ไม่ได้เลยทีนี้อาทิตย์หน้าว่ากันใหม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาไงวะเนี่ย
150
โอ้
เจี๊ยบ
3-1หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ3-1
3-1 3-1
อาทิตย์นี้อ่อนให้ก่อนอาทิตย์นี้อ่อนให้ก่อน
ด่านนี้ดำถ้านำนี่ไม่ได้เฮี้ยเลยชนเปิดทางให้เขาอย่างเดียวเลยเนี่ย
ขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับผม
ไม่ใช่ที่สุดท้ายหรอตอนนี้
พี่โจเล่นอะไร
แต่วันนี้แข่งเยอะที่สุดเลย
แม่เขาให้รับแก้มือแล้ว
พี่บีสู้ๆนะพี่บี
ลงเอาลงยูทูบเลยนะ
ขออนุญาตนะครับ
แดกหวาน
ขออนุญาตนะครับ
พี่โจจะเบียดทำไมเนี่ยโอ้โหพวกเดียวกันแท้
เรียบร้อย
ช้างช้างช้างจะมาช้าง
สี่ยี่
ช้างช้างช้างใครเนี่ย
นึกว่า F1
โจจะเบียดผมพี่ผมรู้
ตามมาเบียด F1 พี่
จะแทงผมเหรอพี่โจมาดิ
สี่ยี่สี่ยี่
ตามมาเบียด F1 นี่
โอ้พี่โจแม่งฉีกไปเลยว่ะ
เฮ้ยใครชนเสาน่ะ
โจเปล่าวะ
ฮะผมโปรยกล้อค้าง
ครับ
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้าตามมาหน่อยดิสีเหลืองอ่ะ
อะไรสรุปสีสรุป
เฮ้ยสีเหลืองต้องคนเดียวเลยโกมัน
เฮ้ยเฮียติดเอ้าเฮ้ย
โอ้
ขอโทษครับ
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเซ็ตแตกเซ็ตแตกเซ็ตแตก
โอ้กูไม่ทันแน่นอนเลย
โอ้เซ็ตแตก
จบเลยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้แต่เบิร์ดไม่ไหนวะ
งั้นที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ชนผมชนปลายทางไอ้เหี้ยดูแม่ง
จะรู้อะไร
ผมไปตบใครไม่รู้ทางเข้าท่อฝั่งซ้ายอ่ะสีเหลือง
ตะเบิร์ดอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย
น้องบอกรูยัง